สบายดีท่านผู้ชมสบายดีสวัสดีจ้า ต้อนรับเข้าสู่ช่องอีหล้าพาม่วนพี่น้อง
สบายดี สบายดีสบายดีอีกครั้งหนึ่ง
อีหล้าสิพาแซ่บเด้อมื้อนี้พี่น้อง
<laughs>
เป็นสิเฮ็ดลาบพี่น้อง
แซ่บถ่ายรูปเลย
โอเค
พักก็ไปถืออันเนาะเนาะ
เจ้าบ่จับ
มาเด้อพี่น้อง มันสิมาพาเห็ด
ลาบ
ซอยจุ
เมื่อตั้งแต่เมื่อวันพุธ วันพุธหรือวันพฤหัสวานนี้เนาะ เมื่อแต่วันพฤหัส
ตอนทำอิฐพี่น้องเอ้ย
เสร็จลาบสู่คุณพ่อคุณแม่กินจ้า ลาบแบบสดๆเลยพี่น้อง จะเห็นยังนะ
พูดยังหมดหรือเปล่า
แต่มีเงินนี่ คุณพ่อเอาเงินให้พี่น้อง
ยังไงนี่งานดี
100,000 กีบ
เดี๋ยวมีช่วยได้บัตรนะ
เพิ่นใส่หนี้พี่น้องเอ้ย
บัตรจะให้
มีระเบิดแต่เอามาให้
มีระบ่จะให้
มีก็ แต่รถมัน มีแค่นั้นส่งก็ให้ ก็ได้อันนั้นไป เพราะมัน ชีวิตมันว่างไป วันนั้นพอจะได้เอาอีก มันมีใช้
เพิ่นสิเฮ็ดแจ่วเจ้าว่าเพิ่นสิจุพี่น้อง
<laughs>
ตั้งแม่นแล้ว
สะสมเลย นี่หอม
จะได้ว่าเพียน
เบิดสองแต่ว่า
หอมตัวนี้หอมบูหอมบอกไปนะ
แม่นบ่สองไว้พอเพียน
แม่นมาทั้งสองตัวนั้นนะมาตั้งบ้านตะหงตัวนั้นนะ ตัวนั้นตัวนี้นะมาตั้งหงหวานนี่อันนี้นะตัวนี้พีมันนี้อันนี้ หวานนี่ก็ไปเอาน้ำตาลนม
ไม่ต้องลวกเนาะ
สดสด
ชุดไม่ต้องกรอง
ตัวนี้ซีนอันนี้ซอยตัวนี้ก็ได้สักซอยตัวนี้ ตัวนี้
ซอยมาเพียพี่น้อง
เนี่ยลืมอันนั้นเนาะตัวนั้นบ่ได้เอาลงไปใส่หม้อต้ม
ฮัลโหล
ตัวบี้มันนั่นนะ
ไป
มาซอย ซอยกิน
เอาลงไปใส่เลยโอเค
ณผักบูนะทางหลังณผักงอก็ยัง
หอมได้หอมข้าวคั่ว
ถอดกันเพิ่นเอาไว้แค่นี้เปลี่ยน มันที่เป็น เขาโค้งนี่นักสาวที่
ยังสิมาบ่จ๊ะ
มาได้บ่เพิ่นอะไรวะขึ้นมาเบิ่งโทรมาหนานี่วะ นี่ใครนี่ ใช้ข้าวที่หลงพวก เดี๋ยวเพิ่นเข้าสรุปอ่ะนี่ยังโถ
ไว้สิละ
มันอยู่ ยังโถนะ
น้ำหน่อย
แจ่วพี่น้อง เอาเลย แจ่วเหนียวเหนียว คนเก่าจังเฮาคงบ่จำเป็น ขออภัยในความสั่นสะเทือนบ่ได้ถือกล้องขากล้องมา
เราจะได้ผ่านยังติดหาเรา ทีม ตัวว่าจะได้ป่ะว่าจะได้แล้ว ฮะ
คือแจ่วกินกับมะขามเนาะพี่น้อง
เข้าไปพี่จังเด้เนาะ
ขมผักอะไร
ตับตับตับ จูให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน
ไปไป
โอ้ ต้องใช้กินจะก่อนพี่น้องจังเชื่อ
เอา
ว่าขึ้นบัดเดียวแล้วยาอีกเลย นะแม่
เออเอาน้ำขึ้นมาใช้ผมเด้อ
จุเขากล้อง
เพิ่นจะเข้าน้ำ
มาเด้อมาเด้อ
นำนะใช่ได้เนาะเอิ้นไผ
เอา
มันแก้ม
น้ำขึ้นมาเข้าพร้อมมันเพิ่นเมื่อยแล้วมันจะเข้าน้ำ
ของดีมีน้อยอีกแล้ว
เจมมาเขาน้ำให้พอมัน
มีน้อยเอลิ
น้อยอันนั้นก็น้อยมันเอาไปใช้นั่นก็มีน้ำบีนะมันคงบีมันก็ไม่บีเฮ็ดทุก หมด
ว่ามันสิบขมคักบ่
เออเนาะ ว่าสิซื้อแล้วหวานเนี่ยว่าสิสั่งก็ซื้อเอา
พี่น้องอย่าย่านเขาเด้อ
เครื่องกินมาแล้ววะเฮ็ดอะไรกิน
ซอยจุพี่น้อง จุให้พี่น้องเบิ่ง
ว่าบ่พาบ่ปัน
โอ้ยชันนะ
<laughs> สงสัยเรื่องบ่พอเล่าไปเลย
เห็นกันแล้ว ก็เป็นคนชัน
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
อืม
พันซีนพี่น้อง
อืม อืม จับพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดลาบบัดนี้พี่น้อง อันเอ็นนะเอามาให้ข่อยกินมะ ข่อยสิจุนะ ข่อยมักขนาด
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อสาลีพาแซ่บ
เฮงขนาดพี่น้อง
ลีน่าแม่เลี้ยงเดี่ยวมาเด้อ
พอก็เอาเงินให้อีกว่า
จุจุจุ
จะว่ามือค้ำมือคูณ
มื้อนี้เลขออกนะ
ถูกติดตามมาเลยจ้ะเอาเลขนี้
เลขไทยวันที่16มัน
เออ ชื่อเลขยังนี่
ซื้อเลขปลา
ไป
จ้ะ ปลาคอ ปลาคอน้อย
จงใส่ฝันเห็นนั่นเก่าแล้ว
บ่ ผ่านมาแม่บักสร้าง ให้ไปเอาปลาวะ บ่แม่นเอาปลามาให้มันแล้วว่ากูบ่กินปลาอันนี้นะวะ บ่กินเด็ดขาดวะ ผู้ไปเอาปลาอันตัวเขาเอามาให้นะวะ มาให้กูนี่ชูเอามาที่เชียววะ ปลาคอคือเก่าหาบ่เอาปลานี่วะ ที่ชื่อเพิ่นเรียกปลาคอ
โอ้ยมาไม่ได้เห็ดกินข้าวแถวเจ็บเลยพี่น้องเอ้ย
จะได้สาวแจมมาฮอดเนาะ สิเฮ็ดลาบ สู่เพิ่นกินไปเนาะ โจกันเนาะ
โอ้โห พอได้จีนมากิน มาจีนละร้อย
ใกล้จะได้ซุปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาละแบ่ง
ต่อพี่น้อง
<laughs> ลาบ ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาแดกใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่หลายแล้วเค็มนะ
สวัสดีจ้ะ
เราเมื่อบ้าน
เดี๋ยวเราจะให้เพิ่นเบิ่งได้ส่งให้เพิ่นเบิ่งได้
แต่ยังคิดเบิ่งในคลิปนี้ละ
มาเด้อสาวลีพาแซ่บ
ไปปลาแซ่บจักพี่น้อง
<laughs> ลีนาแม่เลี้ยงเดี่ยว
ตัวพี่น้องเอ้ย หอมก็หอมแท้ๆ อยากให้ได้กินฮอดเด้อเนาะ <laughs> บ่ได้เลือดบ่ใส่
บ่เอา เอาให้เขา
พอหอมลงมัน
บ่มักกินบ่เอา
ผมพอชิมไป
เป็นจังเด้อจางหรือเค็ม
พอดีเลยนะ
แซ่บเลย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย คุณพ่อการันตี
พอดีได้ละเดี๋ยวพูดอีกเดี๋ยวจ้างก็ดี
คุณพ่อการันตี
จางให้ตอนเขาชิมกัน
ใส่น้ำปลาแล้วค่ะเนี่ย
จ้างเลยไป อย่างนะ
มีหอมลาบใส่หอมบัวเอาพี่น้อง
แซ่บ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 
ผักกาดได้อยู่ตู้บ่ ผักกาดได้อยู่ตู้บุญบ่
เห็นบ่
ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย
เอาบ่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อมาเด้อมาเด้อ
ลาบ
กับข้าวกับปลามากินน้ำกันเด้อ บ๊ายบายสบายดี อยู่ดีมีแห้งเบ่สุขสุขคน